ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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 ที่มา
เลขเด็ดหนึ่งสิงหาคมมาแล้วนะคะสำหรับเลขแรกเนาะมากันที่ไอไข่วัดห้วยมงคลค่ะ แปดหนึ่งหนึ่งห้าหกสี่ นะคะ เลขเด็ดนะจ๊ะไอไข่รีบจดกันเลยนะจ๊ะรีบจดรีบแคปนะคะ ต่อมานะคะ สามห้าศูนย์เก้าห้า เลขนี้นะคะยังอยู่ที่ไอไข่เนาะอ่ะสามห้าศูนย์เก้าห้า รีบจดนะคะ ต่อมานะคะแปดเก้าแปดแปดเก้า ค่ะ อันนี้ก็ยังอยู่ที่ไอไข่นะคะ รีบแคปรีบจดกันไปเลยจ้า ต่อมาท้าเลขเด็ดแม่ตะเคียน หนึ่งเก้าสี่แปดหนึ่ง นะคะ แปดหนึ่ง นี่คือเลขล่างเนาะอ่ะจดไว้ให้นิดนึงนะคะ หนึ่งเก้าสี่แปดหนึ่ง คือเลขล่างนะจ๊ะ ต่อมานะคะเลขเด็ดคางคกปานแดงมาให้โชคนะคะ เป็นเลข สี่หนึ่ง กับ สี่หก นะคะ สี่หนึ่ง สี่หก นะคะ แบบนี้เนาะ ต่อมาเลขสุดท้ายนะคะ เลขเด็ดหลวงปู่เดือนชัย หกสี่สอง สองหกสี่ สามสี่สอง นะคะ
นั่น นั่น เลขสามค่ะ เลข เลขสามเลขสาม สวัสดีสี่ร้อยท่านด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ เอาเลขสามเนาะ เลขสามนะคะ เห็นแล้วนะคะ ขออีกตัวค่ะ เอ้ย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  <laughs> มีลุ้นนะ มีลุ้น ขอให้แฟนเพลงของพี่พึ่งโชคดีนะคะ ได้ถูกหวยกันนะคะ จะได้มีเงินทำบุญนะพี่พึ่งเนาะ อ้าว เลขสองค่ะ ได้เลขสองมาแล้วนะคะ ได้เลขสามกับสองนะคะ เลขสาม
มาบอกหวยนะครับ งวดนี้นะหนึ่งสิงหานะสองสี่หนึ่งแปดหนึ่งสี่สามสี่หนึ่งนะครับหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งแปดสี่สามแล้วก็สี่แปดนะครับ ถ้าถูกทักมานะ
นาสังสิโม โมนาสังสินะชาลีติอุอากสะ ใครเห็นแล้วเม้นสาธุขอให้รวย รวย รวย
เลขหกค่ะได้เลขหกมาหนึ่งตัวนะคะเลขหกนะคะเลขหก นี่คือเลขหก เอากี่ตัว โอเคนะคะอ่ะใส่ไปที่เดิมนี่นะคะ สองตัวก็พอเนาะ <laughs> สามตัวมันจะเก่งไปอืด เลขสี่ค่ะ นะคะได้เลขสี่มาอีกแล้วนะคะ นี่เลขสี่นะคะ เลขสี่นะคะ ได้หกสี่ พอแล้วใช่ไหมคะ พอแล้วเนาะ เฮงๆนะคะ เอาสามตัวเหรอ มันจะเยอะไปนะ ไว้ เป็นเลขศูนย์น่ะเขาบอกศูนย์มันไม่มีค่านะ